สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง Chainsaw Man สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการกลัวที่ก่อให้เกิดปีศาจขึ้นมาใน Chainsaw Man นั่นเองนะครับก็เป็นคอนเซปต์หลักในการ์ตูน Chainsaw Man เลย ซึ่งอย่างที่เราเนี่ยทราบกันดีนะครับว่าในโลกของ Chainsaw Man setting มันเนี่ยมันจะเป็นการต่อสู้กับปีศาจใช่ไหมครับดังนั้นปีศาจที่ออกมาในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นเรื่องปกติมากนะครับไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรต่อผู้คนในโลกเนี่ยมีปีศาจปกตินะครับแต่ว่าการเกิดปีศาจขึ้นมาได้นะครับอันนี้ผมค่อนข้างจะชอบคอนเซปต์มันนะก็คือการที่คนเราเนี่ยกลัวต่อสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบรูปธรรมนามธรรมสิ่งที่มันมีตัวตนหรือว่าสิ่งที่ไม่มีตัวตนเลยแค่เป็นความรู้สึกที่เรากลัวต่อสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยมันก็สามารถสร้างเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งหรืออ่อนแอขึ้นมาได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างถ้าเกิดคนกลัวปืนก็จะเกิดปีศาจปืนที่แข็งแกร่งขึ้นมานะครับหรือว่าคนกลัวกาแฟคนกลัวมะเขือเทศก็จะเกิดเป็นปีศาจมะเขือเทศขึ้นมา แต่ว่าก็จะเป็นปีศาจที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไร ซึ่งครั้งแรกที่ผมอ่าน Chainsaw Man เนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรกับคอนเซปต์ตรงนี้นะ เพราะว่ามันจะไปคล้ายๆกับการ์ตูนอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมกำลังอ่านอยู่เหมือนกันก็คือมหาเวทผนึกมารหรือว่าจูจุสึไคเซ็นนะครับในมหาเวทผนึกมารเนี่ยการเกิดคำสาปก็คล้ายๆกับใน Chainsaw Man เลยนะครับก็คือคนเนี่ยกลัวต่อสิ่งสิ่งหนึ่งมีความรู้สึกกลัวต่อแบบภัยธรรมชาติ หรืออะไรแบบเนี้ยก็จะเกิดเป็นคำสาปขึ้นมานะครับแต่ว่าใน Chainsaw Man เนี่ยมันจะแตกต่างตรงที่คนกลัวปืนคนกลัวแบบสิ่งของอ่ะแล้วมันเกิดเป็นพวกปีศาจที่มันเป็นสิ่งของอะไรแบบนี้ออกมาเออผมเลยชอบตรงนี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบอิสระมากๆอ่ะมันกลัวเลยก็ออกมาเป็นแบบนั้นโดยระดับความเก่งของปีศาจเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความกลัวของคนที่มีต่อสิ่งสิ่งนั้นเลยนะครับยิ่งคนกลัวเยอะคนกลัวมากเท่าไหร่เนี่ยปีศาจตัวนั้นก็จะแข็งแกร่งขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสิ่งที่คนไม่ได้กลัวมาก หรือความรู้สึกที่แบบไม่ได้กลัวถึงตายเนี่ยมันก็จะเป็นปีศาจที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรนะครับผมซึ่งในช่องเราเนี่ยเคยมีคำถามแบบนี้เยอะมากนะครับว่าแล้วถ้าเกิดมีปีศาจแมลงสาบเนี่ยมันต้องเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งมากแน่ๆเพราะว่าคนเนี่ยกลัวแมลงสาบเยอะใครๆก็กลัวแมลงสาบกันดังนั้นเนี่ยต้องเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งสุดๆแน่นอน ซึ่งใน Chainsaw Man ภาคหนึ่งเนี่ยไม่มีปีศาจแมลงสาบนะครับแต่ว่าใน Chainsaw Man ภาคสองมีปีศาจแมลงสาบแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าปีศาจแมลงสาบเนี่ยถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เก่งแบบขนาดเป็นตัว โอ พี ของโลกที่ไม่มีใครสู้มันได้เลย มันก็ยังแพ้ Chainsaw Man อยู่ดีนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าความกลัวที่มีต่อปีศาจแล้วจะทำให้ปีศาจตัวนั้นเก่งขึ้นมาได้เนี่ยมันไม่ได้เป็นความกลัวที่แค่รู้สึกกลัวเฉยๆแต่ว่าต้องเป็นความกลัวที่ออกมาจากแบบเบื้องลึกในจิตใจจริงๆนะครับอาจจะเป็นความรู้สึกกลัวที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอย่างแมลงสาบเนี่ยมันเป็นความกลัวที่เรารู้สึกว่าเออเรากลัวมันนะแต่ว่ามันจะเป็นความกลัวแบบขยักขยงอะ image ที่เรามีต่อมันเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมาฆ่าเราได้ เราไม่รู้สึกว่ามันจะบินมากัดคอเราแล้วเราตายใช่ไหมไม่เหมือนกับ ปืนอย่างเงี้ยเรารู้ดีเลยว่าถ้าเกิดเราโดนยิงเนี่ยเราตายแน่นอนเราอาจจะไม่ได้กลัวปืนนะแบบสมมติเจอปืนเนี่ยก็ไม่ได้กลัวอะไรแต่ว่าถ้าเกิดโดนปืนจ่อมาเนี่ยเราก็จะเริ่มแบบกลัวแล้วใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นพวก Four Horsemen หรือว่าสี่จตุอาชากลุ่มปีศาจที่น่าจะแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับก็จะมีปีศาจควบคุมปีศาจสงครามปีศาจความหิวโหยแล้วก็ปีศาจความตายนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งพื้นฐานของมนุษย์นะครับที่มนุษย์เนี่ยรู้สึกกลัวจากเบื้องลึกในจิตใจจริงๆมันก็เลยกลายเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งขึ้นมากๆนั่นเองส่วนตัวเชนซอแมนหรือว่าเลื่อยยนต์เนี่ยอันนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นความชอบส่วนตัวของอาจารย์ฟูจิโมโตะนะครับที่ชอบเลื่อยยนต์ก็เลยสร้างปีศาจเลื่อยยนต์ออกมาซะแบบแข็งแกร่งสุดๆไปเลยแต่จริงๆผมว่าเลื่อยยนต์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งของที่มันน่ากลัวเหมือนกันนะลองนึกดูดิว่าถ้าเกิดให้เราเลือกอ่ะเราจะโดนยิงตายหรือว่าโดนเลื่อยยนต์ฆ่าตายผมว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะเลือกแบบเออโดนยิงดีกว่าเพราะว่ามันทีเดียวจบใช่ป่ะเพราะว่าเลื่อยอ่ะกว่าเราจะตายอ่ะมันก็ต้องแบบค่อยๆฟันอะไรแบบเนี้ยเออคือแบบมันก็มีความรู้สึก image ที่แบบมันน่ากลัวเหมือนกันดังนั้น Chainsaw Man ก็เลยกลายเป็นปีศาจที่ โอ พี จัดๆด้วยสาเหตุตรงนี้หรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมว่าน่าจะเป็นความชอบของอาจารย์ฟูจิโมโตะล้วนๆเลยนะครับสำหรับไอ Chainsaw Man ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละที่ผมชอบคอนเซปต์ของ Chainsaw Man นะครับเพราะว่าปีศาจใน Chainsaw Man เนี่ยมันเกิดจากอะไรก็ได้เลยที่คนรู้สึกกลัวแล้วปีศาจพวกนี้ที่เกิดมาเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการสะท้อนถึงจิตใจของพวกมนุษย์ที่อยู่ในสังคมด้วยนะครับยกตัวอย่างมันมีปีศาจตัวหนึ่งคือปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมปีศาจแห่งความยุติธรรมอะไรแบบเนี้ยซึ่งถามว่าทำไมคนต้องกลัวความยุติธรรมด้วยคนที่กลัวความยุติธรรมเนี่ยคืออะไรก็คือคนชั่วใช่ไหมครับคนที่ทำผิดดังนั้นการที่มีปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมปีศาจแห่งความถูกต้องออกมาแล้วมันเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งมากๆด้วยนะครับก็อาจจะหมายถึงว่าในสังคมนั้นเนี่ยเป็นสังคมที่แบบเออมันก็มีมนุษย์ที่คิดไม่ดีคิดแบบจะทำผิดอาจจะไปขโมยของแล้วก็กลัวตำรวจจับหรือว่าทำผิดอะไรมาต้องขึ้นศาลพยายามจะปกปิดความจริงแล้วก็แบบเออกลัวความถูกต้องมันจับได้คนแบบนี้ก็จะเป็นคนที่สร้างปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมขึ้นมานะครับเป็นปีศาจที่เกิดขึ้นมาจากมนุษย์ที่แบบเป็นมนุษย์ไม่ดีอ่ะเออปีศาจเนี่ยมันก็เลยเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนตัวตนของมนุษย์ในสังคมนั้นๆด้วยเช่นกันนะครับสำหรับปีศาจในเชนซอแมนซึ่งผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีความคิดคล้ายๆกันนะครับก็คือเออถ้าเกิดมันมีปีศาจแบบนู่นแบบนี้ขึ้นมามันจะเก่งหรือเปล่าเพื่อนๆเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ปีศาจที่ทุกคนเนี่ยเออคิดว่ามันน่าจะเก่งมาที่คอมเมนต์นี้ได้นะครับผมส่วนส่วนตัวของผมเนี่ยผมคิดว่าปีศาจถ้าเกิดมันมีขึ้นมาแล้วมันน่าจะเก่งนะครับก็คือปีศาจมนุษย์นะครับเพราะว่าเราเคยได้ยินปะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือมนุษย์น่ากลัวกว่าผีอะไรแบบนี้ผมก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดมันมีปีศาจมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นปีศาจที่เก่งมากๆอ่ะเพราะว่าปีศาจมนุษย์มันก็จะรู้ถึงจิตใจของมนุษย์รู้ว่ามนุษย์ชอบอะไรกลัวอะไรรู้แบบถึงจุดอ่อนของมนุษย์ด้วยผมว่าถ้าเกิดมันมีขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะเป็นปีศาจที่เก่งเหมือนกันนะก็ต้องมารอดูนะฮะว่าอาจารย์ฟูจิโมโตะเนี่ยแกจะเขียนปีศาจอะไรแบบนี้ออกมาหรือเปล่านะครับผมก็ต้องมารอติดตามกันเพราะว่าใน Chainsaw Man มีปีศาจแบบเยอะแยะมากมายที่สะท้อนถึงแบบจิตใจของมนุษย์ออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับผม โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้คลิปนี้เนี่ยก็เป็นการแบบมาคุยกันเล่นๆนะครับถึงเรื่องปีศาจแล้วก็ความกลัวต่างๆต่อปีศาจใน Chainsaw Man ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดหรือว่าผมตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ